กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมปริศนา 9 ปีที่ทำให้ 239 ชีวิตหายสาบสูญ การค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกมีแต่เงื่อนงำคาใจ เมื่อกลางดึกคืนของวันที่ 8 มีนาคม 2557 เครื่องบินโบอิ้ง 777 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 ซึ่งออกเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์จะไปปักกิ่ง พร้อมกับผู้โดยสาร 239 ชีวิต ได้หายไปอย่างลึกลับ หลังจากออกเดินทางไม่นาน หลายประเทศร่วมค้นหาในบริเวณกว้าง เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร แต่กลับทำให้พบปริศนามากมาย แตกต่างกับอุบัติเหตุทางการบินทุกครั้ง จนเป็นการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เรื่องประหลาดเกิดขึ้นเมื่อ MH370 ออกเดินทางไปราว 2 ชั่วโมง สัญญาณที่ติดต่อมายังสถานีภาคพื้นดิน และเครื่องบินลำอื่นๆก็ขาดหายไป พร้อมกับระบบ GPS ที่แจ้งพิกัดความสูง และความเร็วของเครื่องบินถูกปิดสนิท จากนั้นเรดาร์ก็จับได้ว่า MH370 เปลี่ยนเส้นทางที่จะมุ่งไปตะวันออกเฉียงเหนือ เลี้ยวหักมุมไปทางตะวันออกเฉียงใต้ อย่างคาดเดาสาเหตุไม่ได้ เรดาร์ทางการทหารพบว่า MH370 ไต่ระดับเพดานบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 14,000 เมตร หรือ 14 กิโลเมตร เกินกำหนดที่ได้รับอนุญาตให้บิน หอบังคับการบินได้วิทยุไปแจ้งเตือน และยังให้เครื่องบินลำอื่นที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง พยายามติดต่อทางวิทยุกับ MH370 แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ สัญญาณของ MH370 ถูกปิดลงอย่างสิ้นเชิง โดยไม่มีแม้สัญญาณขอความช่วยเหลือใดๆ แต่เรดาร์ก็ยังจับได้ว่า MH370 ยังบินต่อไปอีกกว่าจะขาดหายไปจากจอเรดาร์ จากข้อมูลของดาวเทียมและการสอบสวนต่างๆ สันนิษฐานว่า MH370 อาจน้ำมันหมดและตกลงในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ ห่างจากฝั่งออสเตรเลียทางเมืองเพิร์ธราว 2,600 กิโลเมตร การค้นหาใต้น้ำครอบคลุมพื้นที่ 120,000 ตารางกิโลเมตร และใช้เทคโนโลยีทุกอย่างที่โลกจะมี แต่ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ต่อมาได้พบชิ้นส่วนของเครื่องบินริมชายฝั่งด้านทวีปแอฟริกา จากการคำนวณเรื่องกระแสน้ำแล้ว ก็เป็นไปได้ที่เครื่องบินจะตกในบริเวณที่สันนิษฐานไว้ แล้วน้ำพัดพาไป แต่ก็ไม่ได้ช่วยเฉลยตำแหน่งที่ตกได้ ในเดือนมกราคม 2560 รัฐบาลมาเลเซียได้ประกาศยุติการค้นหาที่ใช้เวลาเกือบ 3 ปีอย่างไร้วี่แวว สิ้นค่าใช้จ่ายไปราว 4,800 ล้านบาท แม้ญาติของผู้สาบสูญบางส่วนจะทำใจได้ว่าคงไม่มีใครปาฏิหาริย์รอดชีวิต แต่หลายคนก็ไม่พอใจที่จะยุติการค้นหา อย่างไรก็ตามวิศวกรด้านการบินบางคนยังไม่หายสงสัยจึงทำการค้นหาตลอดมา จนในต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ 8 ปีผ่านไป วิศวกรด้านการบินและอวกาศชาวอังกฤษคนหนึ่ง ก็สร้างข่าวที่ทำให้ผู้คนสนใจ MH370 ขึ้นมาอีก โดยประกาศว่าเขาพบซากเครื่องบินของมาเลเซียแอร์ไลน์ลำนี้ที่หนักกว่า 300 ตัน นอนอยู่ก้นมหาสมุทรห่างจากเมืองเพิร์ธไปทางตะวันตกประมาณ 1,200 ไมล์ ซึ่งพื้นทะเลตอนนั้นเป็นที่ราบสูงใต้สมุทร มีทั้งภูเขาไฟและหุบเหว ลึกจากผิวน้ำทะเล ราว 3,962 เมตร หรือเกือบ 4 กิโลเมตร ต่อมากลางเดือนมีนาคม 2565 วิศวกรเครื่องกลชาวออสเตรเลีย ผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการค้นหาซากเครื่องบินมานานถึง 25 ปี ออกมายืนยันว่าจากการใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ โดยอาศัยข้อมูลและภาพถ่ายจากองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งสหรัฐ หรือ NASA และ Google Map พบซาก MH370 ตกอยู่ห่างจากเกาะราวของมอริเชียส ประเทศชายฝั่งแอฟริกาในมหาสมุทรอินเดียตะวันตกเฉียงใต้ไปทางใต้ประมาณ 10 ไมล์ แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ หรือมีการดำเนินการที่จะนำซากเครื่องบินของมาเลเซียแอร์ไลน์ลำนี้ขึ้นมาจากก้นมหาสมุทร เนื่องจากการหายสาบสูญของ MH370 ไปอย่างมีปริศนามากมาย เช่น มีการปิดสัญญาณทั้งหมดขณะที่เครื่องบินยังบินต่อไปได้อีก และการเปลี่ยนเส้นทางบินหักมุมไปอย่างสเปะสปะ ไปจนน้ำมันหมด ยังไม่สามารถเฉลยปริศนาเหล่านี้ได้ จึงทำให้เกิดข่าวลือขึ้นมากมาย เช่น ถูกจี้โดยสลัดอากาศ จากการสำรวจประวัติผู้โดยสารทุกคนอย่างละเอียดพบว่ามี2คนใช้พาสปอร์ตปลอม แต่ก็เป็นการหนีออกนอกประเทศ ซึ่งพบคนใช้พาสปอร์ตปลอมเป็นประจำ และไม่มีประวัติที่น่าจะเกี่ยวกับการก่อการร้าย เครื่องบินถูกบังคับด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยผู้ก่อการร้าย ถ้ามีเทคโนโลยีถึงขั้นนี้ก็คงมีการบังคับเครื่องบินได้หมด คงมีการถูกบังคับกันทุกวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เครื่องบินลำนี้ขนอุปกรณ์สำคัญไปจีน ฝ่ายตรงข้ามจึงชิงเอาไป โดยบังคับเครื่องบินให้ไปลงในสถานที่ลับ ซึ่งสถานที่ลับนี้ก็คงไม่พ้นเรดาร์ของการทหารไปได้ ข้อสงสัยนี้คงมาจากคนที่ชอบดูหนังเจมส์บอนด์ ข้อสันนิษฐานต่อมา นักบินคิดฆ่าตัวตายอย่างวิตถาร พาผู้โดยสารทั้งลำไปตายด้วย ข้อนี้มีการสอบประวัติกัปตันและนักบินผู้ช่วยอย่างละเอียด ถึงปัญหาชีวิตในครอบครัว ตลอดจนมีการค้นบ้านแต่ก็ไม่พบหลักฐานยืนยันในเรื่องนี้ และยังลือว่าเครื่องบินโดยสารลำนี้ถูกเครื่องบินรบของมาเลเซียเองยิงตกจากการเข้าใจผิด ชิ้นส่วนของเครื่องบินที่พบลอยน้ำมานั้นมีรอยกระสุนอยู่ด้วย ถ้าชิ้นส่วนนั้นมีรอยกระสุนจริง ก็คงเอาภาพมาโชว์สนั่นโลกไปแล้ว นอกจากนี้ยังกล่าวหาว่าบางประเทศมีเงื่อนงำปิดบังข้อมูล เรื่องนี้ไทยก็โดนกล่าวหาด้วยเช่นเดียวกับมาเลเซียและเวียดนามที่เครื่องบินอยู่ในเรดาร์ของ 3 ประเทศนี้ สรุปได้ว่า 9 ปีที่เครื่องบินโบอิ้ง 777 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 หายสาบสูญไปนี้ แม้การค้นหาอย่างเป็นทางการจะยุติไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนขี้สงสัยยังไม่ยอมยุติ พยายามที่จะหาคำเฉลยให้ได้ และยังเป็นปริศนาคาใจคนทั้งโลก ปริศนาเรื่องนี้ แม้จะเป็นการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ใช้เทคโนโลยีทุกอย่างที่มี และใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาล แต่ก็หาคำเฉลยไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว โดยก่อนหน้านี้สกอตต์วาริงนักวิจัย UFO ได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจใน Google Earth บริเวณแหลมกู๊ดโฮปประเทศแอฟริกาใต้ โดยปรากฏเป็นเงาคล้ายเครื่องบินทั้งลำจมอยู่ใต้ผืนน้ำ สกอตอ้างว่าเขารู้ได้ทันทีว่านี่คือเครื่องบิน เพราะเขาเคยทำงานบนเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1 ที่ฐานทัพเอลเวิร์ส ยุทธศาสตร์กองบัญชาการกองทัพอากาศ ซึ่งเขาคลุกคลีกับเครื่องบินเป็นอย่างดี จากแหล่งข่าวระบุว่าเครื่องบิน MH370 บรรทุกเชื้อเพลิงได้มากพอที่จะเดินทางไปไกลถึง 12,779 กิโลเมตร ที่เลยแหลมกู๊ดโฮปออกไปได้อีกถึง 1,000 กิโลเมตร แต่บางแหล่งข่าวก็อ้างว่ามันสามารถเดินทางได้เพียง 10,000 กิโลเมตร ซึ่งนั่นคือปัญหา เพราะมันอาจตกก่อนที่จะมาถึงแหลมกู๊ดโฮปราว 300-500 ไมล์ ส่วนภาพของ Google Earth ภาพนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2015 จนมาถึงตอนนี้ด้วยกระแสคลื่นลมแรงบริเวณแหลมกู๊ดโฮปอาจทำให้มันเคลื่อนที่จากจุดนี้ไปอีก 3-60 กิโลเมตร ถ้ามันลอยอยู่ใต้ผิวน้ำราว 4-9 ฟุต สุดท้ายสกอตได้กล่าวว่าเขารู้ว่ามันมีโอกาสน้อยกว่า 1% ด้วยซ้ำที่จะมีโอกาสเป็น MH370 แต่มันก็ดีกว่าข้อมูลที่ผ่านมาที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย และเขาหวังว่าคดีนี้จะปิดลงได้ เพราะเขาเองก็รู้สึกเสียใจไปกับครอบครัวของผู้สูญเสียทุกคนด้วยจริงๆ นี่คือเรื่องราวปริศนา 9 ปีที่ทำให้ 239 ชีวิตหายสาบสูญ การค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก มีแต่เงื่อนงำที่คาใจ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ mgronline.com และ petmaya.com ครับ